ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
โลชั่นกันแดดปารีสเพอร์เฟคซัน ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส
นิตยสารสไปซี่
กลับมาติดตามประเด็นร้อนๆกันต่อในช่วงที่สองค่ะ
ช่วงเด็ดเรื่องดังช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
บุหรี่ก็คือยาเสพติดชนิดหนึ่งนะ
ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือมีทางเลือกใหม่ๆให้กับคนที่ชอบสูบมากยิ่งขึ้น มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่สูบเลยก็ดีเนาะ
บุหรี่คือเป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรสชาติไหน แต่ว่าสารเคมีข้างในก็มีความอันตรายเหมือนกัน
ดังสุภาษิตที่ว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว แม้รู้ว่าบุหรี่ส่งผลร้ายแรงเพียงใด แต่หลายคนก็ไม่วายก้าวเข้าไปหา เหตุนี้จะเรียกว่าทำไปเพราะคิดไม่ได้ หรือไม่ได้คิดกันแน่
บุหรี่ที่มีรสผลไม้หรือว่าบุหรี่ที่มีรสแปลกๆหอมๆเนี่ยก็มีสารเสพติดเหมือนกัน แล้วก็มีโทษก็คือว่ามีคาร์บอนมอนอกไซด์มีควันนะคะ มีนิโคติน แล้วก็มีทาร์ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง บุหรี่ประเภทนี้เป็นตอนนี้ผิดกฎหมายทั้งหมด
มันทำให้วัยรุ่นมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดบุหรี่มากขึ้นและบางคนอาจจะคิดว่ามันก็เหมือนผลไม้คงไม่มีอะไร
ถ้าเกิดเปลี่ยนรูปรสกลิ่นสีซะมันก็อาจจะแบบทำให้สูบง่ายขึ้นน่ะ แล้วก็กลายเป็นแบบเดี๋ยวติดง่ายขึ้น
อัตราการสูบบุหรี่ของกลุ่มวัยรุ่นนั้นยังคงที่และยังไม่มีทีท่าจะลดลง อีกทั้งยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นหญิงกับบุหรี่ที่มีภาพลักษณ์สวยงามหอมหวานชวนน่าลอง แล้วการขจัดการเข้าถึงเหล่านี้จะทำได้อย่างไร
คือตอนนี้เนี่ยเราก็เขาเรียกว่ามีคณะทำงานระดับประเทศนะคะ ที่จะมาดูเรื่องนี้ว่าจะมีมาตรการยังไงเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งก็คืออยากให้มีการลดการอนุญาตให้ถือบุหรี่ปลอดภาษีเนี่ยเข้ามา ผ่านผ่านชายแดนเนี่ยในปริมาณที่น้อยลง
ก็มันน่าจะอันตรายมากขึ้น แล้วก็มีผลต่อวัยรุ่นมาก แล้วบางคนก็อาจจะติดโดยที่ไม่รู้ตัว
ในเด็กเนี่ยเริ่มสูบตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ สิบสาม ปีเนี่ยเราพบว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยสูบถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยคนสูบ สิบ มวนต่อวัน
จริงๆในมุมนึงแพนรู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคน แต่ว่าก็ให้นึกถึงคนรอบข้างด้วยละกันที่เขาอยู่ใกล้ตัวเรา
ตอนนี้เนี่ยสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งนี้นะคะ ครั้งที่สามเรามีมติที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้รัฐเนี่ยจัดบริการเลิกบุหรี่นะคะโทรหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เลยค่ะเป็นสายด่วนเลิกบุหรี่ให้ลดพฤติกรรมตรงนี้น้อยลงก็คือต้องไม่ลองช่วยกันเป็นกำลังใจให้คนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยเลิกสูบนะคะ
ก็อยากให้ควบคุมในการจำหน่ายนะคะ คือปกติก็มีการกำหนดอายุอยู่แล้ว แต่ว่าบางที่ยังเห็นเด็กมัธยมไปซื้ออยู่เลย
คือในเยาวชนและเด็กเนี่ยเขาใกล้ชิดเพื่อนนะคะแล้วก็สิ่งที่เข้าถึงเขาตอนนี้คือสื่องั้นสิ่งที่จะให้เขาเรียนรู้เนี่ยว่าตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นภัยอะไรกับเขาบ้างเพื่อนๆเนี่ยต้องช่วยกันเป็นเอ่อเขาเรียกภูมิคุ้มกัน
ส่งเสริมดูแลในเรื่องของการเอามาขายอะค่ะก็คือห้ามขายเลย
สิ่งที่ดีที่สุดแพนว่าเริ่มจากตัวเราก่อนดีกว่าถ้าเราทำได้มันก็เป็นความสุขของเราค่ะ
อย่าลืมคุณคือหนึ่งคนที่ทำให้สังคมน่าอยู่ได้ยุติควันบุหรี่เพื่อคุณและคนที่คุณรักเพราะบุหรี่เลิกได้หากใจคุณต้องการ
เด็ดเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ จะมีเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดค่ะ
มาอัปเดตข่าวร้อนกับทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจานสามห้าเจ็ดกันค่ะ กับคลิปลับสุดสวีทของคู่สามีภรรยา ปีใหม่ป๋าต๊อบที่ขยันควงกันออกมาโชว์หวาน แบบนี้ที่เมาว่าเตียงหักก็ไม่จริงใช่ไหมคะ แล้วมาต่อกันที่กูรูบันเทิงเฮเลนแฉยับว่าตอนนี้นางเอกจอ ที่เพิ่งมีข่าวแย่งแฟนสาวอัมพัชราภา มีแฟนใหม่แล้วนะคะ เป็นไฮโซนามว่าปีปีค่ะ
จอจานคนนี้ได้มีกิ๊กใหม่เป็นที่เรียบร้อย ชื่อเล่นว่าปี้นะครับ
แล้วมาต่อกันที่ประสบการณ์ผีของคุณแม่ยังสาวแอนนี่บรูค
เอ่อกำลังจะหลับค่ะแล้วเห็นเหมือนเป็นผู้หญิงสวยมากๆค่ะ
วันนี้วันเกิด เอ็ม โอ ไอ ซี หวานใจสาวซาร่าเล็ก รวมอวยพรได้วันนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้วันเกิดบิ๊กทองภูมิ ตูน เอ เอฟ สาม หนูจ๋าอาชิรยาธงชัยประสงค์สันติ ไมเคิลโบตัน ซี แอล ทู Anyone อวยพรได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ แค่กดทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ด
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ เก้า มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
Remember, man, and keep in mind, a faithful friend is hard to find.
เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากค่ะ
ค่ะขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดส ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน และทีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดค่ะ
และเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทางเราค่ะจะเปลี่ยนแปลงเวลาในการออกอากาศใหม่นะคะจากเดิมค่ะเวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เริ่มอังคารที่หนึ่งมีนาคมนี้ค่ะ
และสำหรับใครที่มีความสามารถแบบแปลกๆนะคะ ก็ติดต่อเราได้ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ